ค่ะวันนี้เรามาดูเรื่องของผู้ว่ากทมกันนะคะสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
เลือกตั้งวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะคะไม่มีการเลือกตั้งมาหลายปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เฝ้าจับตารอคอยคือรอคอยกันนานมากกว่าจะมีมติออกมานะคะคือก่อนหน้าที่จะถึงวันอาทิตย์นี้ถ้าเราย้อนกลับไปดู เลยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักปี2ปีเนี่ยจะกระจองงองแงกันมากเลยนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่จะเลือกผู้ว่าเมื่อไหร่จะเลือกผู้ว่าเมื่อไหร่จะเลือกผู้ว่าคือมีคนซอยเท้าเนี่ยอยากเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยโอ้โหแบบ
อืม
คือถี่ยิบและสุดท้ายวันเลือกผู้ว่าก็กำลังจะมาถึง
ครับ ครับ
ช่วงเวลาที่รันแคมเปญก็มาถึงแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าใครลงไปอย่างไร
อืม
ตอนไหน
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เนี่ยนับถึงวันนี้เนี่ยนะคะวันจันทร์วันนี้เนี่ยสถานการณ์ของศึกชิงผู้ว่าคือ1สถานการณ์ที่1เลยสถานการณ์แรกคือชัชชาติยังนำทุกโพล นะ
อืม
สถานการณ์ที่2คือว่าไม่เลือกเราเขามาแน่ซึ่งเทพไทยบอกว่ามุกแป๊ก
อืม
มุกนี้แป๊กใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
มุกนี้ใช้ไม่ได้แล้วใครใช้มุกนี้ให้เต็มตัวแพ้ได้เลยไม่เลือกเราเขามาแน่
อืม ครับ
สถานการณ์ที่3ก็คือว่าแกนนำหลายคนก็กลัวว่าเสียงในอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกันกับเสื้อแดงเสื้อส้มเพื่อไทยก้าวไกลเสียงฝั่งนี้ถูกเรียกว่าเสียงสลิ่ม
ครับ
เสียงสลิ่มจะมาแตกเอาเพราะว่า1สุชาติชวีก็ลงประชาธิปัตย์ส่ง
อืม ครับ
2สกลธีอิสระก็ลง
อืม
3อัศวินเอานาทีสุดท้ายประกาศลงเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราเลือกคนใดคนหนึ่งใน3คนนี้
ครับ ครับ
ถ้าเราเลือกทั้ง3คนนี้เลยกระจายกันไปเลือกทั้ง3คนนี้เลยแบบรักใครชอบใครเลือกไปเนี่ยเสียงมันจะแตก เสร็จแล้วเนี่ยชัชชาติจะชนะแน่นอน
ครับ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมกัน3เสียงนี้รวมกันก็แพ้ชัชชาติอยู่ดีป่ะ
ครับ
<laughs> แพ้อยู่ดีไหม
คือถ้ารวมสามเสียงอ่ะแถมอีกเสียงหนึ่งของคุณรสนาเป็นสี่เนี่ยมารวมกันเนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดีครับ
4 เพราะอะไรอ่ะ
ก็
เพราะเพื่อไทยเขามีเยอะกว่าเหรอ
คือ คนที่จะเลือก
เอ๊ะทำไมเราพูดเพื่อไทยวะ <laughs> เขาอิสระนะ
<laughs> อ๋ออ๋อเราพูดถึงสกเพื่อไทย
ขอโทษทีอาจารย์
คนที่ไปเลือกสกเพื่อไทยก็เอ๊ะไม่รู้จะเลือกผู้ว่าคนไหนเพราะว่าเพื่อไทยไม่ส่งผู้ว่าเอาอะไรดีก็อาจจะตรงนั้นหรือเปล่า
เนี่ย คุณอุดรพูดถูกท่านผู้ชมคะมาดูมุกนี้ของการเมืองไทยเพื่อไทยส่งสกไม่ส่งผู้ว่า
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ป้ายสกเพื่อไทยเนี่ยอยู่ติดกับป้ายผู้สมัครผู้ว่า
อ่า พร้อมจะปรับทิศทางเดียวกันให้มันล้อไปแดงเป็นเขียวเพื่อล้อไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ พลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่
ไม่ส่งผู้ว่า
พอๆกับเพื่อไทยไม่ส่งผู้ว่าแต่ส่งสกครบหมดเลย
อืม เออ
และไปดูพื้นที่พลังประชารัฐสกนะคะมาแรงเลยตอนแรกนึกว่าก้าวไกลมาแรง
ครับ อ่าฮะ
มาถึงตอนนี้ควบม้าวิ่งประชิดติดกันกับม้าเพื่อไทยเลยนะคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าพลังประชารัฐไม่ส่งผู้ว่าพลังประชารัฐจะไปหนุนใคร
แล้วจะไปหนุนใครนี่เป็นคำถาม
พรรคกล้าไม่ส่งผู้ว่าแต่ส่งสก
อา
พรรคกล้า กล้ากับพลังประชารัฐเนี่ยต้องหนุนใครสักคนหนึ่งในสามนี้แน่นอน
คือยังไงฝั่งที่เลือกเพื่อไทยเนี่ยไม่เลือกสกกล้าไม่เลือกสกพลังประชารัฐแน่นอนแหละ
ถูกสุชาติชวีประชาธิปัตย์
ครับ
เขามีสก
เขามีสก 50 ครับ
มีสกมีทัพสก อัศวินมีทัพสกจากกลุ่มรักกรุงเทพ
รักกรุงเทพครับ
เหลือแค่สกลธี
อืม
แสดงว่าพลังประชารัฐกับกล้า
อืม
เป็นกองกำลังแฝงของสกลธีหรือเปล่า
เพราะกล้าก็มาจากประชาธิปัตย์
ใช่สกลธีก็มาจากประชาธิปัตย์
อืม
และสกลธีก็มาจากพลังประชารัฐ
อืม
คุณพ่อสกลธีก็เป็นนายทหารใหญ่
อืม
เป็นน้องใคร
นะ
เห็นไหม
ครับ
คนนี่อันนี้ต้องอาทิตย์สุดท้ายต้องมานั่งไล่กันดูว่าเอ้ยแล้วสกลธีเอาสกที่ไหนว่าอ๋อ แล้วถึงมานั่งอ๋อ มันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นเช่นนี้
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับอีก6วันหน้าจอเรานับถอยหลังเขาดาว
ใช่ใช่อีก6วันอีก6วัน
ครับ
แล้ววันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โห สนั่นหวั่นไหวเลยไปเลือกเบอร์6กันเถอะถ้าไม่เลือกเบอร์6แล้วเธอเสียงแตกแน่นอนอะไรเงี้ยส่วนทางด้านประชาธิปัตย์เขานิ่งเขาเลยเขามีของเขาเลยประชาธิปัตย์บอกฉันสุชัชวีคนเดียวเลย
อืมครับ ครับ ครับ
มีแต่สกลธีเหนื่อย สกลธีนี่สู้ทุกคนเลยเหนื่อยมากเลยนะคะ
ไปทุกเวทีดีเบต
ไป ไม่เคยทิ้งไปทุกเวทีดีเบตแล้วไปทั้งครอบครัว
อื
คุณพ่อคุณแม่คุณป้า
ม อืม
น้องสาวน้องชายไปหมดเลยทุกเวทีดีเบตเลยแล้วทุกเวทีดีเบตด้านหน้าของสกลธีไปดูนะคะนั่นแหละคือทีมรองผู้ว่าของสกลธีในอนาคต
ครับ
ทีมสกลธีไง
อืม ครับ
แถวที่หนึ่งจะเป็นทีมสกลธีที่ตอนนี้เขายังเรียกว่าทีมที่ปรึกษาอยู่นะคะแถวที่สองเนี่ยเป็นแถวครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
แถวที่สามเนี่ยแรงใจสกลธี พวกบรรดาดาราเซเลบทั้งหลาย
<laughs> ป้ายไฟไม่ให้ขาดอา
อันนี้แรงใจสกลธีเสียงที่กรี๊ดดังที่สุดคือแถว2แถว3เนี่ยนะวันที่ต่อยกับวิโรจน์อ่ะ
ครับ <chuckles> <laughs>
<laughs> ทีนี้มาดูเรื่องของสกลธีวันนี้ล่ะค่ะคือสกลธีเนี่ยกลายเป็นม้าตีนปลาย
ครับ อืม
นะม้าตีนปลายที่กำลังวิ่งไล่ควบเหนื่อยไหมเหนื่อยสกลธีเหนื่อยไหมเหนื่อยพี่น้องสกลธีเหนื่อยไหมเหนื่อยแรงใจสกลธีเหนื่อยไหมเหนื่อยมากทุกคนไหมแต่ทำไมถึงเลือกสกลธีไปอ่านเปลวสีเงิน เปลวสีเงินเขียนเอาไว้เลยนะคะว่า
ครับ
ถ้าคนคิดได้ ทำงานได้
อืม
ใช้เงินเป็นซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสมองทะลุไปถึงครอบครัวได้ให้เลือกคนนั้นสกลธี เปลวสีเงินนี่ไม่มีแบบไม่มีซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะ
ครับ ครับ
เลือกสกลธี อันนี้เปลวสีเงินมาก่อนเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้วันนี้สกลธีไปไหนเริ่มต้นที่สกลธีม้าตีนปลายก่อนเลยนะคะตอนนี้ควบมาเป็นตัวสุดท้าย
ครับ
เรียกว่าคือแต่ชัชชาตินี่ก็ควบไม่อยู่เหมือนกันนะ อันนี้ต้องนับถือน้ำใจชัชชาติเหมือนกันนะแกก็ควบแกไม่อยู่เหมือนกันนะแต่
<laughs> ครับ เมื่อเช้านี้ไปที่สวนหลวงครับพี่บองครับไปที่เขตสวนหลวงก็ไปพร้อมกับอืม
ค่ะ แต่ในระหว่างที่สกลชัชชาติควบม้าไปเนี่ย
ครับ
เผอิญม้าอีกตัวมันก็ควบคู่กันอะองอิงอะ
<chuckles>
โอ้ชัชชาติควบไปอุ๊งอิ๊งควบคู่กันมา
เมื่อวานเขา ไปแถวบ้านพี่ปองเนี่ยนะวันก่อน <laughs> เลย
ควบคู่กันมาควบกันไปควบมาฉันเลยเอ๊ะถ้าเราเลือกชัชชาติแล้วได้อุ๊งอิ๊งเลือกอุ๊งอิ๊งได้ชัชชาตินี่นะเราจะเอาไงเนี่ยจะทำยังไงต่อไปอันนี้ไม่ได้บอกให้กลัวนะ
เออ นี่เป็นคำถาม
แต่มันคือเรื่องจริง
ที่ต้องมองไปข้างหน้า
ใช่ใช่วันนี้เนี่ยสกลธีไปพื้นที่สวนหลวงนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีผู้สมัครสกอันนี้แหละค่ะมีผู้สมัครสกที่เราพูดถึงสกพลังประชารัฐเพราะน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าเห็นตาผู้สมัครสกสวนหลวงพลังประชารัฐคือคุณโสภาอมราสายศรี
อืม ครับ
ไปเดินด้วย
เออ
นี่เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ได้เห็นผู้สมัครสกพลังประชารัฐไปเดินกับผู้สมัครสกลธีภัททิยกุลด้วย นะคะทีนี้สกลธีบอกว่าเขาจะปราศัยใหญ่อีกทีหนึ่งเนี่ยวันศุกร์ที่ 20 ที่วงเวียนใหญ่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
นะแล้วก็เขาก็ลงพื้นที่ทุกวันวันนี้ผู้สมัครสกพลังประชารัฐเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สกลธีบอกว่าเขาเป็นอิสระเขาไม่สังกัดพรรคแต่มีแรงหนุนจากคนคุ้นเคยมาร่วมกันเช่นเดียวกับพรรคการเมืองที่ไม่ได้ส่งผู้ว่าก็ให้อิสระสกว่าจะหนุนใครในวันปราศัยใหญ่เขาจะเปิดตัวผู้สมัครสกที่หนุนเขา ก็คือพลังประชารัฐเขาเปิดฟรีแต่50คนจะขึ้นเวทีใหญ่กับสกลธี
อืม อืม
ฟรี
<laughs> ไม่ได้เป็นมติพรรคนะแต่ว่าให้อิสระแต่50คนได้เลือกมีที่ขึ้นเลยที <laughs>
ไม่ ใช่ มีกล้าด้วย <laughs> มีกล้าด้วย นะคะ
ครับ
และจะมีผู้ปราศัยเพิ่มเติมค่ะเพื่อปิดเวทีอย่างสมบูรณ์แบบนี่เป็นโค้งสุดท้ายอยู่ที่พี่น้องกทมแล้วจะเลือกใครถ้าเลือกสกลธีเรามาช่วยกันเปลี่ยนกรุงเทพด้วยกัน เรามาช่วยกันลอกท่อป้องกันน้ำท่วมด้วยกันเรามาช่วยกันทำทุกอย่างให้กรุงเทพดีกว่านี้ได้ด้วยกันด้วยกันนะคะส่วนกรณีโพลสำรวจความเห็นประชาชนเนี่ยที่ยังมีคนไม่ตัดสินใจเลือกเนี่ยสกลธีจะเอาอย่างไรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถูกจ้อง
อืม
กลุ่มที่ยังไม่เลือกใครอะค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ครับ
เขาเชื่อว่า เขาทำเต็มที่
ครับ
แล้วไม่ได้มาเพื่อพ่ายแพ้ เดินทุกวันพูดทุกคน ดีเบตทุกเวที ปราศัยตรงไปตรงมาสุภาพอ่อนโยนพร้อมทำงานกับทุกคนได้ สกลธีก็ยอมรับว่าคนที่มีชื่อเสียงออกมาหนุนสกลธีนั้นเป็นการขยายฐานความนิยมเป็นจุดเปลี่ยน คือวันที่คนที่มีชื่อเสียงออกมาสนับสนุนสกลธีนั้นเป็นจุดเปลี่ยนจากเดิมทีที่เป็นแบบไม้แกลบม้าแกลบนะคะเป็นจุดเปลี่ยนเป็นม้าตีนปลาย
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนที่คุณสุเทพออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนนั้นก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบคุณสกลธียอมรับว่าอย่างไรก็ตามขอให้เชื่อเถอะว่าคุณสุเทพเป็นอาจารย์เขาครูการเมืองคนแรกตั้งแต่อยู่พรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
แล้วก็เชื่อว่าถึงเวลาคนกทมจะมีวิธีเลือกและมักจะพลิกล็อกเหนือความคาดหมายเสมอและไม่กังวลใจ เขาอยู่การเมืองมา16 ปีแล้วเขามั่นใจว่าเขามีฐานเสียงของเขาเขามั่นใจว่าทุกคนรู้จักเขาดีเขามั่นใจว่าความซื่อสัตย์สะอาดโปร่งใสทั้งตัวเขาเองและครอบครัวของเขา รวมถึงการทำงานที่ผ่านมาของเขาจะชนะใจพี่น้องประชาชน นักข่าวถามต่อว่าคุณมักถูกโจมตีมากที่สุดเลยสมัยชุมนุมกปปส. เขาบอกว่าย้อนเวลากลับไปเขาก็ทำเพราะสิ่งที่เขาทำนั่นืคือปราบคนโกง
อ ม อืม
ปราบคนพาลสันดานชั่ว
ครับ
ปราบคนชั่วร้ายเลวทรามนะคะคือช่วยเหลือประเทศชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยอมรับในสิ่งที่ทำและใครจะนำจุดนี้มาโจมตีเขาถือว่า โจมตีเขาได้แต่คุณแก้ไขความจริงไม่ได้ว่าวันนั้นเวลานั้น มันมีนายกที่ เปิดช่องเปิดทางมีสภาที่เปิดช่องเปิดทางให้ทำเรื่องไม่ดีไม่งามย่ำยีกฎหมาย ทำลายประชาธิปไตยอันสมบูรณ์นะคะเขาบอกว่าถึงเวลานั้นเนี่ยใครจะหยิบมาโจมตีก็ไม่ว่าเพราะมันคือเรื่องจริงของสกลธี
คือยืดอกรับเลยจะว่าก็ว่าไปเพราะว่าสิ่งที่ทำมามันถูกต้องใช่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ทีนี้เขาบอกว่าวลีที่ว่ามีผู้สมัครบางคนผู้ว่ามาคนเดียวไม่ได้ต้องมีสกด้วยเขาบอกว่าเขาเห็นต่างสกมาจากพรรคเดียวกันจะได้หลายพรรคก็ได้เชิญมาทำงานด้วยกันกับผมสกลธีเบอร์3นี่แหละค่ะ
ครับ
นะคะเช้าวันนี้คือโดนโจมตีเยอะมากคือเป็นม้าตีนปลายไม่พอแต่ถูกซัดซะแบบรอบวง
โอ้โฮ อืม ครับ
คือชัชชาติ ก็บอกว่าเขาใหญ่เขานำ
ครับ
วิโรจน์นี่ขึ้นเวทีเดียวกับสกลธีปุ๊บรัฐประหารอย่างเดียว BTS อย่างเดียวลายพรางขึ้นมากราดยิง sniper อย่างเดียววิโรจน์เอ้ย เวลาพูดอะไรอ่ะอย่าเอามัน
ครับเออ
เอาความจริงด้วยเธอวันที่กระชับพื้นที่วิโรจน์เธอเห็นไหมว่าราชประสงค์ถูกยึดโดยใครใครเผาบ้านเผาเมืองวิโรจน์
อืม อืม
วันนี้เนี่ยลูกสาวทักษิณมาเรียกเสื้อแดงกลับบ้านเสื้อแดงยังไม่กลับเลยเสื้อแดงกลายเป็นหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันอ่ะ
เออ
เขาไม่มีใครเขากลับแล้วอุ๊งอิ๊งเดียวดายอยู่บนเวทีท่ามกลางบริวารทั้งหลายของพ่อที่สพล
เออ เออ อืม
เอาจริง
ครับ
ถ้าเราไม่มีตังค์อ่ะใครจะเรียกนายหญิง
อืมถูก
ถ้าเราไม่มีตังค์ใครจะยกมือไหว้อุ๊งอิ๊งถ้าเราไม่มีตังค์ใครจะกราบตักอุ๊งอิ๊ง
อืม ชัด
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยแหละเอาละวันนี้สกลธีเริ่มแคมเปญ
โอ้โฮทั้งตั้งแต่เช้าเลยครับเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โฮอรุณสวัสดิ์
ใช่ไหม แชร์กันแหลกเลย
<chuckles> สวัสดีวันจันทร์ <laughs>
ใช่ไหมคะ เป็นผู้สมัครที่ <laughs> สวัสดีวันจันทร์ก็ดูภาพสกลธีมามุกนี้สวัสดี
เออภาพนี่เหลืองสวยเลยนะอันนี้แบบ
ดอกไม้บานเมื่อถึงเวลา
อืม
คำดีมากดอกไม้บานเมื่อถึงเวลาความดีที่สั่งสมมาเมื่อถึงเวลาจะส่งผลเองสวัสดีวันจันทร์สกลธีหมายเลข3นี่สกลธีมาเลยดอกไม้บานเมื่อถึงเวลา
เออ <laughs> คนก็แช
อีกอาทิตย์หนึ่งแชร์กันยับเลย
ร์กันยับเลยนะนี่อย่างรอยตุ๊เนี่ยนะฮะคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์ก็บอกว่าเอาเลขเบอร์3จะได้ใจผู้ว่านะจะได้ผู้ว่าเบอร์3เลขเบอร์4และเลขเบอร์6จะได้ผู้ว่าเบอร์8จบสวัสดีโอ้โหรอยตุ๊
ค่ะ สชอ.
สชอ.นพดลพรหมภาสิทธิ์บอกเลือกเบอร์3ได้ผู้ว่าเบอร์3เลือกเบอร์4เลือกเบอร์6ได้ผู้ว่าเบอร์ 8จบสวัสดีแชร์สกลธีสวัสดีวันจันทร์ทีนี้ไปดูวันที่สกลธีเปิดเวทีไม่น่าเชื่อว่าเกลือกิติเชี่ยวงศกุลนะคะ
<laughs> จบสวัสดี ครับ
ขึ้นมาเป็นทั้งพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นทั้งผู้ที่เป็นแรงใจสกลธีด้วยพี่เกลือค่ะ
อยู่บนเวทีแห่งนี้ทำไมผมถึงกล้าเปิดเผยความในใจบ้างนะฮะ <laughs> หลายคนสงสัยว่าทำไมผมมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ทำไมผมถึงกล้าออกมา แสดงตัว ว่าเชียร์เบอร์ 3นะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าจะไม่แสดงตัวเรื่องการเมืองแล้วนะ แต่ เมื่อช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณสกลธี เป็นผู้สมัครผู้ว่าเพียงคนเดียวที่ปกป้องศักดิ์ศรีของคนที่ผมรักและเทิดทูนครับ หลังจากนั้นความลังเลมันหายไปแล้วผมก็จะบอกทุกท่านนะครับ ลุงป้าน้าอาที่อาจจะดูไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ผมเข้าใจความคิดของพวกท่านดีครับผมเข้าใจถึงความลังเลของพวกท่านดีแล้วผมก็รู้ว่าความลังเลนั้นจะส่งผลอะไรต่อกรุงเทพบ้านเมืองของเรา ผมบอกตรงนี้ว่าหมดเวลาลังเลแล้วครับและขอให้ทุกคนเทคะแนนให้สกลธีครับ ไม่มีเวลาลังเลต่อไปแล้วครับท่านรู้ว่าความลังเลนี้จะทำอะไรกับกรุงเทพของเรานะฮะ ขอเปิดเผยความในใจบ้างนะฮะ <laughs> หลายคนสงสัยว่าทำไมผมมายืน
ครับนี่ก็คุณเกลือนะฮะแล้วก็คุ้นกันในบทบาททั้งศิลปินดาราและก็เป็นพิธีกรหลายรายการ
ค่ะ วันนี้แม่มาแล้ว วันนี้แม่มาแล้วค่ะ
ชัด
บอกว่าฉันเป็นคนเมืองนนท์แต่เชียร์ให้กรุงเทพดีกว่านี้ได้
ครับ
เลือกสกลธีทำทันทีเบอร์3คุณสินใจแชร์คลิปสกลธีเบอร์3ค่ะแม่นกมาแล้วค่ะคลิปที่คุณสินใจแชร์ก็เป็นคลิปที่ว่าฉันจะทำอะไรในวัน battle ลองฟังดูบางช่วงบางตอนค่ะ
แต่ว่ามี ผมเคยเป็นรองผู้ว่ามา4 ปีนะครับแล้วก็ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่มีโอกาสได้ทำนะครับด้วยข้อจำกัดของการที่เป็นรองผู้ว่า ผมรู้สึกอึดอัดนะครับไม่ต่างจากคนกรุงเทพทุกคน ว่าทำไมกรุงเทพมันจะดีกว่านี้ไม่ได้นะครับทั้งในเรื่องสาธารณสุขเรื่องการจราจรเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะ เพราะฉะนั้นผมจึง นำประสบการณ์ทั้งหมด4 ปีที่ผมสังเกตเห็น มาทำเป็นนโยบายของผมทุกด้านนะครับที่รองรับคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดยันแก่นะครับ แต่หลายสิ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีเงินงบประมาณเพราะหลายท่านไม่รู้ว่างบประมาณของกรุงเทพปีปีหนึ่งมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มันไม่พอ ผู้สมัครหลายคนมีนู่นนี่อยากทำเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหน ผมใช้ประสบการณ์ของผมมีสัก2เรื่องเร็วๆที่จะหาเงินเพิ่มให้กทมแล้วทำนโยบายต่างๆได้ ข้อหนึ่งก็คือการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินนะครับ 5,000 7,000 ล้านที่เราเสียไปประสิทธิภาพก็ไม่ดีให้เอกชนทำครับปีละ 5,000 ล้านจะกลับมา อย่างที่2คือภาษีโรงแรมนะครับผมหรือ City Tax ซึ่งกรุงเทพเรามีนักท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับเก็บแค่ห้องละ100 บาทนะครับ สองอย่างนี้เงินเข้ากรุงเทพอีกปีละ 8,000 ยุคสมัยผู้ว่าสกลธีจะมีเงินเพิ่มอีก 8,000 ล้าน 4 ปี 30,000 ล้านมาทำหลายๆเรื่องนะครับผม ที่สำคัญคือผมคิดว่าความเป็นอิสระของผู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญ
คุณสินใจแชร์คลิปนี้ค่ะคุณสินใจเปล่งพานิชวันนี้เป็นวันแรกที่แชร์ในโค้งสุดท้ายแม่นกมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีคลิปนะคะคลิปที่คนนี้แบบ แชร์กันเยอะมากจะรักสกลธีหรือไม่รักสกลธีก็ไม่รู้แหละแต่เลือกที่จะแชร์คลิปนี้เมื่อสกลธีเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์มาสอนผมคุณวิโรจน์ใน
ครับ
battle ค่ะ
สอนผมผมโตมา 44 ปีผมรู้อะไรผิดอะไรถูกนะครับไม่มีใครสอนใครได้นะครับและผมเรียนเลยว่า ถ้ากลไกสภามันใช้ได้มันจะมีการนิรโทษกรรมสุดซอยลักดับตอนดึกเหรอครับ มันจะเป็นที่มาของการรัฐประหารเหรอครับต้องมองมั้งครับว่าองค์การบัญชีกลไกของการสภาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เสมอไปนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างมันไม่มี1หรือ2ไม่มี1บวก1ได้1 1บวก1ได้2ไม่มี มันมีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นอยู่กับมุมมองของใครแต่ละคน
ตอนนี้วิโรจน์ได้รับฉายาในการเลือกตั้งกผู้ว่ากทมว่าตาเหลือก
สอนผม
ส่วนชัชชาติได้รับสมญานามว่าถุงแกง
ครับ
เวลาเขาคุยกันในโลกออนไลน์คือว่าเธอต้องเลือกเบอร์นี้นะไม่นั้นถุงแกงมาเธอต้องเลือกเบอร์นี้นะไม่นั้นเดี๋ยวตาเหลือกมา
เออ อ๋อถอดรหัสให้ใช่ไหม
ตอนนี้ใหญ่มาดูนะคะไปกันที่นักการเมืองที่เข้ามาเชียร์สกลธีตอนนี้เนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
มีเรื่องน่าสนใจคุณปองพลอดิเรกสารและครอบครัวทั้งหมดขึ้น
ครับ อืม
Facebook มั่นใจในสกลธีเบอร์3รวมครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งลูกเต้าเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณสกลธีเบอร์3มันตอนนี้มีการแชร์กันว่าคุณสกลธีเบอร์3กำลังเตรียมรุดกราบขอแรงใจจากอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี อาจารย์ไตรรงค์นี่เป็นที่ปรึกษาคุณชวนหลีกภัยนะคะเป็นประชาธิปัตย์นะคะแต่เปิดบ้านต้อนรับสกลธีในวันสองวันนี้แหละค่ะ
อืม ครับ อ๋ออะฮะ
วันสองวันนี้แหละค่ะจะไป
เห็นว่ามัน19ใช่ไหมครับ
18 19เดี๋ยวดูใหม่อีกทีก่อน18 19นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
19ตอน10โมงไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ครับอืมโอ้โฮ
ใช่ไหมใช่ไหม
อาจารย์ไตรรงค์เปิดบ้านเลยเหรอครับ
19 ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะฉันดูหมายข่าว
19ครับ19นี้
19 9:30
เวลา 9:30
นะคะ อาจารย์ไตรรงค์นี่ตอนนี้มีนักข่าวก็ส่งข่าวกันนะคะคือหมายข่าววันที่19สกลธีจะมากราบขอพรอาจารย์ไตรรงค์ที่บ้านตอน 9:30 แล้วอาจารย์ไตรรงค์เตรียมน้ำชากาแฟเอาไว้สำหรับทีมข่าวด้วยค่ะทีมข่าวที่จะเข้าบ้านไปทำข่าวยินดีค่ะ
ครับ
นะคะที่บ้านอาจารย์ไตรรงค์เลยนี่แหละค่ะแรงใจสกลธีมาวันนี้มีแม่นกมามีคุณปองพลอดิเรกสารมามีดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีมา
ครับ
ทีนี้แรงใจสกลธีตัวจริงค่ะซึ่งวันนี้สกลธีขึ้นโพสต์อันนี้แล้วนะคะคือถ้าเราจะดูคนเนี่ยต้องดูว่าพ่อแม่เขา
อืม
ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ดูสกลธีให้ดูพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับ
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่บอกห้ามไม่ให้มาก็จะมา
อืม
มาหมดเลยทั้งบ้านไปดูนะคะคุณพ่อและคุณแม่คุณพ่อนี่คือปลัดกระทรวงกลาโหมเก่า
ครับ
นะคะ
พลเอกวินัย ภัททิยกุลครับ
ค่ะและเป็นหนึ่งในคมช.
ใช่
ค่ะนี่คือเรื่องจริง
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนี่คือคุณแม่ค่ะ
อืมอ๋อวันก่อนที่ TOPNEWS เราจัดคุณแม่ก็มาด้วยนะติดขอบเวที
นั่งหน้าสุดกรี๊ดเลยเป็นผู้ชะลออยู่ค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ไปทุกที่ทุกเวทีที่ลูกชายขึ้นไปดีเบตหรือปราศัย นี่คือแรงใจสกลธีค่ะเอาล่ะคุณใหญ่ฝันดีนะคะฝันดีจรรยาธนากรก็ประกาศร่วมทำงานกับทีมเพื่อนทีตอนนี้ก็เป็นทีมเพื่อนทีก่อนทีมเพื่อนทีออกมาเต็มเลยมีทั้งคุณใหญ่ฝันด
<laughs> ครับ อ๋อ ครับ
ี นะคะมีทั้งอาจารย์มีทั้งรองผู้ว่าททท.มีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านของ รถราง
อ๋อครับครับ
ต่างๆคันคมนาคมต่างๆมีผู้เชี่ยวชาญเต็มเลยที่เขาเปิดเป็นทีมสกลธีเลือกทีได้ทีมคือเป็นการนำเสนอที่ทันสมัยมากเลือกทีได้ทีมนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วคุณกรณ์ก็ถามว่าผู้สมัครว่าที่กทมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่คุณลงมาสมัครกันเนี่ยคุณถามว่าคุณจะอยู่ข้างใครคุณจะอยู่ข้างใคร7 วันสุดท้ายเนี่ยอยากรู้ว่าความจริงใจคุณจะเอายังไงมันจะได้ส่งผลให้พลังต่างๆในกทมนั้นเขาเทพรวดไปให้คุณคุณอยู่ข้างใครข้างนายทุนหรือข้างประชาชนนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าพลังธรรมใหม่ค่ะคุณมหาสจักรโสดีโฆษกพลังธรรมใหม่นั้นประกาศเลยนะคะว่าอยู่ข้างคุณอัศวินค่ะ
ครับ
นะหมอระวีก็เหมือนกัน
ครับ
หมอระวีก็เป็นทีมเนี้ยเหมือนกันหมอระวีปลุกคนกทมหยุดแลนสไลด์หยุดการกินทีละคำของทักษิณอันนี้ก็ยาวไปจนถึงจากกทมไปจนถึง
อืม
เลือกตั้งใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
ดร.เสรีบอกว่าอีก6 วันแล้วกังวลมากจริงๆเลยว่าจะเสียงแตกถ้าเสียงแตกปุ๊บถุงแกงมาแน่นะคะ
ครับ
อัสดางยมนาคก็เหมือนกันบอกว่าความหวังเดียวที่จะชนะชัชชาติได้ต้องเทให้อัศวินคนเดียวอันนี้อัสดางบอกนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์นะพูดถึงเรื่องของการเอาการอย่าตัดโอกาสคนกรุงเทพหยุดทำลายล้างแบบเก่านะคะแล้วขอให้คนมีประสบการณ์จริงได้ทำงานพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ก็แน่นอนก็ขอให้เลือกสุชัชวีวันนี้มีคลิปค่ะไปที่@8
ครับ อืม
4 ด้านของสุชัชวีที่คุณอาจจะไม่รู้จักก็ให้รู้จักวันนี้ประชาธิปัตย์ปล่อยคลิป4ด้านของสุชัชวีนะคะซึ่งก็จะเป็นการบอกว่าเขาเรียนรู้อะไรมาบ้างมีประสบการณ์อะไรมาบ้างเขานำเสนออะไรมาบ้างเขาทำอะไรได้อย่างจริงจังบ้างไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่อง
นะครับอยากเห็นกรุงเทพเปลี่ยนจริงๆครับ แล้วก็กลับมาดูในช่วงชีวิตของเราหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ทำไปด้วยความรู้ประสบการณ์ยิ่งดูยิ่งเห็นเลยว่า
คือทุกด้านของเขาเนี่ยคือคุ
เราน่าจะใช้ช่วยคนกรุงเทพได้ เรื่องแรกที่ทำมาตลอดชีวิต
ณภาพชีวิตของคนกทม
แล้วก็เป็น
ครับ
ที่จะดีขึ้น
วิชาชีพติดตัวเนี่ยครับก็คือวิศวกรตั้งแต่จบ
จาก ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
วิศวะลาดกระบังไปเรียนต่อปริญญาโทวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมแล้วไปต่อปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรม
นี่ก็เป็น ขณะเดียวกันเนี่ย เทพไทยเนี่ยบอกว่า
ครับ
โยธาและสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ถ้าคุณจะพูดว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยไม่เลือกเราเข้ามาแน่เนี่ยให้เลือกสกลธี
ผมก็จะทำทางด้านการก่อสร้างใต้ดิน ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
นะอย่าไปเลือกใครเลยเดี๋ยวชัชชาติมาคือเอาสกลธีขึ้นมาประกบกับชัชชาติเนี่ยมุกนี้แป๊ก
ทางด้านวิศวกรรมตลอดนะครับทั้งเป็นวิชาชีพระหว่างเรียนอยู่นี่ก็ มาช่วย
อืม
เทพไทยบอก
ก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
นะ
รางแรก
แล้วก็คุณโบณัฐฐา
ภูมิใจครับในฐานะที่เป็นวิศวกรคนหนึ่งได้เห็นงานที่เราทำเนี่ยมันเกิดขึ้นและไม่ได้อยู่ตรงนั้น
มหัฒนานักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ พูดถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะแกบอกว่าหลายคนที่ออกมาบอกว่าจะต้านรัฐประหารหรือต้านอำนาจเผด็จการตอนรัฐประหารคราวที่แล้วไม่เห็นหัวเลยไม่ใช่แค่หลังวันรัฐประหารนะ5
อืม
ปีหลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นหัวเลยแล้วได้ยินเขาพูดคำว่าเผด็จการบ่อยมากเลยหลังเลือกตั้งได้ยินคำว่าเผด็จการในวันนี้มากกว่าในยุคคสช.ซะอีกในวันที่เราอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารจริงๆวันที่สื่อทำข่าวไม่ได้วันที่ไม่มีสภาไม่มีฝ่ายค้านวันที่เผด็จการแปลว่าเผด็จการจริงๆถึงขั้นว่ามีทหารถือปืนหน้าศาลอาญาไม่เคยเห็นหัวคนพวกนี้เลยโพสต์ของณัฐฐาเกิดขึ้นหลังจากมีการดีเบตผู้ว่ากทมที่จัดในเดอะสแตนดาร์ดวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครหมายเลข1จากก้าวไกลตอบคำถามว่าถ้าเกิดการรัฐประหารในระหว่างที่คุณเป็นผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งคุณจะรับมือต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรวิโรจน์แสดงความเห็นอย่างดุเดือดว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมเขาจะประกาศต่อต้านการรัฐประหารพร้อมลงไปร่วมต่อสู้กับประชาชนจะทำให้คณะรัฐประหารกลายเป็นกบฏที่ต้องโทษประหารชีวิตและยืนยันว่าประเทศไทยจะต้องไม่มีรัฐประหารอีกนั่นเลยค่ะทำให้สกลธีตอบไปว่า
อืม
คุณวิโรจน์คุณรู้ไหมรัฐประหารมันไม่ได้ดีทุกครั้ง
อืม
และคุณรู้หรือเปล่าว่ารัฐประหารครั้งสุดท้ายมันเกิดขึ้นเพราะรัฐบาลไม่ดี
อืม
ต้องออกมาช่วยประเทศชาติและประชาชน
อือฮึ
และคุณวิโรจน์ก็บอกว่าขอสอนสกลธีหน่อยสกลธีตอบกลับเลยคุณไม่มีสิทธิ์มาสอนผมและก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะถูกสอนด้วยใครในตรรกะที่ถ้าเป็นตรรกะของคุณฝ่ายคุณ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะแล้วกลายเป็นไวรัลเลย
โอ้โฮ ตอบกันโอ้โฮสุดเลยนะครับครับ
เป็นไวรัลเลยทีนี้เขาก็ใน เพจของ
ครับ
แมลงตาดีเดอะแมลงตาดี9
อา
@9 เดอะแมลงตาดีก็เอาสิ่งที่คุณโบณัฐฐาเนี่ย
ครับ
ฟาดกับวิโรจน์เนี่ยบอกโบฟาดหน้าวิโรจน์คืออันนี้เป็นการฟาดที่แบบว่าฟาดแรงมากอะยกเก้าอี้ทุ่ม
อืม ครับ <chuckles>
ฟาดหน้าวิโรจน์นะคะคือเขาถามว่าวิโรจน์บอกว่าจะต้านรัฐประหารแต่ตอนรัฐประหารนั้นมุดหัวอยู่ที่ไหนวิโรจน์โชว์วิสัยทัศน์หลอกประชาชนนะหลอกประชาชนโบบอกว่าหลายครั้งเลยที่เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีรัฐประหารเนี่ยตอนที่มีรัฐประหารเนี่ยไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมาพอถึงตอนนี้มาพูดอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้เดือดแมลงตาดีอะค่ะเขาบอกว่าเนี่ยวิโรจน์โดนฟาดหน้าเขาต้องย้ำเขากลัววิโรจน์ไม่รู้
อืม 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 ครับ
<laughs> ว่าโดนฟาดหน้า
<laughs> เดี๋ยว ไม่
ประชาธิปัตย์กับงานสภาค่ะ
ครับ ก็อันนี้เตรียมแล้วนะฮะเดี๋ยว22 พฤษภาคมนี้ก็จะเปิดสภาในส่วนของงานสภาการเมืองใหญ่ก็เตรียมความพร้อมราเมศ รัตนชเวงนะครับโฆษกประชาธิปัตย์ก็บอกว่าตอนนี้หลังจากช่วงที่มีการปิดสมัยประชุมเนี่ยสสในพื้นที่ก็ลงพื้นที่ไปพบปะ พี่น้องประชาชนเตรียมเอาข้อเสนอเตรียมเอาปัญหาต่างๆจะมาร้องผ่านสภานะครับแล้วก็ให้ในส่วนของการตั้งกระทู้แล้วก็จะได้ติดตามงานกรรมาธิการต่างๆนะครับโดยสรุปก็คือว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้เตรียมพร้อมเต็มที่พร้อมลุยงานสภาครับ ขณะเดียวกันนะลงใต้ไปเมื่อวัน เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการคุณจุรินทร์ลงใต้แล้วก็ไปเปิดตัวผู้สมัครวันนี้เองคุณเดชอิศขาวทองนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เตรียมในส่วนของงานภาคใต้ก็บอกว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เดิมทีอดีตเนี่ยมีประชาธิปัตย์ทีม A ทีม B หรือทีม
ค่ะ
C แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วโดยเฉพาะสงขลาของเราเตรียมความพร้อมเป็นทีม A ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเปิดตัว 9 คนคนแรกคุณสรรเพชรบุญญามณีนะเขต 1 เขต 2 คุณพิพัฒน์อุดมอักษรนะเขต 3 คุณสมยศพลายด้วงเขต 4 คุณชัยวุฒิผ่องแผ้วเขต 5 คุณเดชอิศขาวทองเขต 6 คุณสุภาพรกำเนิดผลภรรยาเขต 7 คุณสิริโชคโสภาเขต 8 พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่และก็เขต 9 คุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองเป็นลูกชายนะฮะ
ค่ะ
ก็จะหมายมั่นจะปักหมุดให้ได้ที่สงขลาประชาธิปัตย์
เด็ดอิดนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วคุณถาวรนะคะ
คุณถาวร คงอยู่ไทยภักดี
ไทยภักดี ไทยภักดีตอนนี้ยังไม่ว่าง
ครับ
คุณถาวรตอนนี้ยังไม่ว่าง